เบื่อเที่ยวเขาสวิตอยากไปช้อปปิ้งที่ Milan Italy ด้วยเงินหลักร้อยต้องทำยังไงไปดูกันเลย โดยวิธีนี้นะคะเหมาะสำหรับคนที่มี Swiss Travel Pass ถ้าใครมีตั๋วนี้นะคะ เราสามารถไป Milan ได้ง่ายมากๆ ซึ่งสวิตนะคะจะมีชายแดนติดอยู่กับ Italy หากเราอยากไป Milan นะคะ ก็ไปได้หลายเส้นทางมาก เส้นทางแรกถ้าเราอยู่ที่เมืองลูกาโนให้เรานั่งรถไฟธรรมดามาเลยค่ะ ใช้เวลา 1 ชั่วโมง 15 นาที ราคาแค่ 6 ฟรังหรือประมาณ 180 บาท คนที่เลือกเส้นทางนี้นะคะ ส่วนมากก็มาจากซูริกหรือว่าลูเซิร์นเราซื้อตั๋วนะคะจากเกียโซมาลงที่มิลานโนถ้าอยากได้ราคานี้นะคะ ต้องเลือกนั่ง RE80 แต่ถ้าเลือกรถไฟ EC นะคะ ก็จ่ายประมาณ 17 ฟรังหรือประมาณ 700 บาท ต่อไปเป็นเส้นทางรถไฟนะคะ จากบริกมาที่มิลานโนส่วนมากคนที่มาเส้นทางนี้นะคะ ก็จะเที่ยวอยู่ที่เมืองเบิร์นอินทลาเคนหรือว่าเซอร์มัตซึ่งถ้าเราเลือกนั่งรถไฟนะคะ ที่โดโมดอโซลาไปที่มิลานโนนะคะ จะราคาอยู่ที่ 11 ยูโรหรือประมาณ 440 บาท ซึ่งถ้าเลือกนั่งจากโดโมดอโซลาเลยมันจะค่อนข้างเสียเวลานะคะ คนส่วนมากก็จะเลือกนั่งจากบริกมาที่มิลานโนเลย ค่าตั๋วก็จะอยู่ประมาณ 26 ฟรังหรือประมาณ 1,000 บาท ซึ่งใช้เวลาแค่ 2 ชั่วโมงก็มาถึง Milan แล้ว ทางต่อไปนะคะจะเป็นเส้นทางจากทิราโนมาที่มิลานโน ซึ่งคนที่เลือกเส้นทางนี้นะคะ ส่วนมากก็จะเป็นคนที่เที่ยวแถวซังสมอริสหรือว่านั่งรถไฟเบอร์ดินาเอ็กซ์เพรสก็มาจบหรือว่าเริ่มที่ทิราโน ซึ่งจากทิราโนไปที่มิลานโนนะคะ จะใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงครึ่ง ราคาตั๋วจะอยู่ที่ 12 ฟรังหรือประมาณ 480 บาท คือราคาดีงามทุกเส้นทางเลยค่ะแค่แนะนำนะคะว่าใครที่มาเที่ยว Milan นะคะ เราสามารถบินกลับไทยนะคะ จาก Milan ได้เลยราคาตั๋วดีด้วย คือเที่ยวเขาที่สวิตแล้วไปจบช้อปปิ้งที่ Milan คือเลิศสุดๆ มาเที่ยวสวิตแล้วอยากไป Milan ก็ทำตาม plan นี้ได้เลยนะคะ และสำหรับคนที่สนใจสวิสพาสก็ไปซื้อที่ KKday ได้เลยค่ะ ราคาดีมาก